ชายคนหนึ่ง ชื่อนัทเขาตาโตมาก เขามีนิสัยชอบเที่ยวกลางคืน เจ้าชู้เสเพวันนี้ เขาเมามาก เดินกำลังเดินกลับบ้าน จนได้ไปเจอกับดีมสาวสวยเซ็กซี่ ทั้งสองคนชนกัน
ขอโทษค่ะ
และทำให้นัทได้หลงไหลในความเซ็กซี่ของเธอ ทำให้ทั้งสองคนคุยกัน
เธอเธอชื่ออะไรเหรอ
เราชื่อดีมอ่ะเธออะ
ชื่อชื่อนะ เธอมีแฟนยังอ่ะ
ยังยังไม่มี
คบกันเราไหม
ตกลง
บ้า
ทั้งสองก็ได้ตกลงคบกัน วันนี้คือวันที่ดีมีความสุขที่สุด ทั้งสองได้ตกลงแต่งงานกัน แต่งไปทำไม แต่งได้อะไร แต่งไปเป็นคนใช้ หรือแต่งไปเป็นคนสวน
จังเลยอ่ะวันนี้
บ้าเหรอ
มาครับ เอาที่นะครับ คุณจะยอมรับผู้ชายคนนี้เป็นสามีหรือไม่
รับค่ะ
แล้วคุณล่ะครับ จะยอมรับผู้หญิงคนนี้เป็นภรรยาหรือไม่
แล้วครับ
เออแล้วจะมีใครค้านไหมครับ
ผมครับ
เอ่อเราเล่นเหรอครับ
ครับผมเราเล่นนะ
ทั้งสองก็ได้จดทะเบียนสมรสกันถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วมันต้องตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอ ฉันเป็น
คุณ คุณทั้งสองคนได้เป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วครับ
โยนแล้วนะ หนึ่
ขอทั้งพวงไม่เอาดอกเดียว
งสองสาม
แล้วก็ห้องหอกันเถอะ ทีมนั่งตรงนี้นะ
โอ๊ย
ดีมได้ท้องแปดเดือนแล้ว
เราต้องท้องได้แปดเดือนแล้วนะ เราตั้งชื่อว่าอะไรดี
ชื่อชื่อหมูมูแล้วกัน
ไม่เอา
มีมี่ไหม
ไม่ เอาชื่อพรลูกเราต้องชื่อพร
เอ้ย เออเอาก็ได้เออชิพอน
ห้าปีผ่านไป พรก็ได้โตแล้ว
แม่ ป้าเดี๋ยวพ่อพาไปกินข้าวดีใจจังเลย
ปะกินข้าวกันนะลูก
เวลาผ่านไปห้าปี ตอนนี้พรก็ได้อายุสิบขวบแล้ว
ได้เวลาลูกกลับบ้านแล้ว แม่กลับมาแล้ว พ่อยังไม่กลับบ้านอีกเหรอคะ ยังเลยเนี่ยพ่อกลับบ้านก็ช้าไม่ตรงเวลาเลยไปไหนก็ไม่รู้ แล้วเราจะทำไงดีอะ เราต้องสะกดรอยตามลูก กินข้าวนะอ่ะ
หลังจากนั้น
กินเหล้าต่อกันดีกว่า
นัดก็ได้เปลี่ยนไป
อะไรวะเที่ยว
ชอบเที่ยวกลางคืนเสเพ
หนักกันนะวันนี้เพียวๆเลย
จนวันหนึ่ง
โกโก้
เขาได้เดินไป ชนกับหญิงสาวคนหนึ่ง
โอ้เฮ้ยชนชน
ชื่อโบ
ชนชนใครเนี่ย
เออแต่มาจ้างมา
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
อุ้ย แต่รู้กินอาหารจังเลยอ่ะ กินญี่ปุ่นเหรอครับ
ค่ะ
อืม
นัดได้หลงใหลในความเรียบร้อยของเธอ ทำให้อยากสนใจและอยากจะรู้จักกับเธอ
พ่อใจชื่ออะไรเหรอ
เออเราเราชื่อโบแล้วนายชื่ออะไรอ่ะ
เออชื่อนัทคุยแฟนยังอ่ะ
ยังไม่มีอ่ะ นายชอบเราเหรอ
เออเออรีบรีบไปไหม ชอบปะเนี่ยมา ไปกินข้าวกันเถอะ
เขาทั้งสองคนก็ได้ตกลงคบกันตั้งแต่นั้น
ตอนนี้เป็นเวลาดึกมากแล้ว นัดก็ยังไม่กลับมา เขาทั้งสองกำลังรอนัดอยู่
เมื่อไหร่พ่อจะกลับมาสักทีอะคะแม่ ไม่รู้สิโทรศัพท์ก็ไม่รับเนี่ย ง่วงแล้วนะ
อ้าวลูกอ้าว
ทำไมพ่อเพิ่งกลับมาอะคะ
เฮ้ยอย่าค่อยคุยกันพ่อง่วงพ่อไปนอนก่อนนะ
เดี๋ยวนี้พ่อทำตัวแปลกไปแล้วลูก เราต้องสะกดรอยตาม ได้ค่ะ
โบ นี่เราไปหาโบที่บ้านนะ จ้าเจอกันจ้าจุ๊บจุ๊บ
หลังจากนั้นนัทได้ทำตัวแปลกไป ชอบไปหาโบอยู่บ่อยๆ
อ้าวโบ ไหนทำอะไรอยู่
นัทกับโบก็ไม่รู้ว่าดีมได้แอบสะกดรอยตามมา
ไม่ให้อ่านหน้านี้
อันนี้โอ้ย คำคมด้วยเนี่ยเอาดูก่อน
นะนะ
นี่อีดีเมื่อไหร่จะเข้ามาฮะ โอ้อีนี่มันเป็นใครไม่รู้ฉันรู้จักมัน
พูดอย่างนี้ใช่ไหมกลับบ้านไม่เจอแน่ตาย มีเมียน้อยแค่นี้พี่เขายังไม่พอใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไมฮะพี่เขายังไม่พอไง เดี๋ยวพ่อกับแม่เป็นอะไรกันคะ
อย่าอย่ายุ่งลูก
พ่อแกมีเมียน้อย
ไม่ใช่นะลูกอย่าอย่าไปลูก
จริงเหรอคะพ่อ
ร้องไห้สิร้องไห้
ไป ไปอำเภอ ลูกมานี่
จะไปไหนคะแม่
ค่ะอย่างนี้ก็อยากฉันมาของหย่าค่ะ
เออ
ไม่เอานะคะพ่อใจเย็นพ่ออย่า
อย่าลูกปล่อยไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ยผม
ผมผมไม่อยากไม่ไม่ไม่เอาผมไม่อยาก
อย่าค่ะอย่าอย่าเอาไปอย่ามาเลยค่ะ
จะหย่าเลยฮะ
เอามาเลยค่ะ
คุณคุณแน่ใจเหรอฮะ
แน่ใจค่ะอย่า
เฮ้ยผมไม่อยาก
จริงเหรอฮะ
อย่า
ไม่เอา
ผมผมไม่อยาก
อย่าค่ะจะอย่า
ผมไม่อยาก
พ่ออย่าค่ะว่าจะใส่มาทำไมคะ
ช้าครับ
เนี่ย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 
จะดีเหรอฮะ
เข็มขัดเนี่ย เมียน้อยซื้อให้ใช่ไหมฮะ
ไม่เอานะคะพ่อ
อย่าค่ะอย่า
ไม่ผมไม่อยากไม่
อย่า
ยังไงผมก็ไม่อยากคุณคุณเก็บไปเลยคุณ
เก็บไปเลยใช่ไหม
อย่าค่ะอย่า
เออสรุป Action แล้วก็คุณสองคนนะครับ จะไม่ได้เป็นสามีภรรยากัน
โอเคเราจบกันตรงนี้
ลองค่ะ
จบกันตรงนี้ ไปทัวร์ไปอยู่แล้วเถอะ
นี่ไปย้ายของจากบ้านฉันนี่นะ
ได้เลย
แล้วลูกล่ะครับ จะไปอยู่กับพ่อหรือจะอยู่กับแม่
อยู่กับนายอำเภอได้ปะคะ
เออไปทางนู้นเลยฮะ
ไม่ ลูกต้องอยู่กับพ่อ
ไม่ได้เลี้ยงลูกเองเป็นยายอำเภอเจ้าชู้ใส่เพต้องเลี้ยงลูกอ่ะ
ไม่ ไม่ ลูกต้องอยู่กับฉัน
ฉันจะเอาลูกไป
งั้นหนูอยู่กับแม่ก็ได้ค่ะ
ไปเลย
เออเออ
ไปไหนก็ไปนายอำเภอก็ไปด้วยไป
นัทอย่าร้องไห้สิ
ไปฮะ
เอออยู่กล้องอยู่กล้อง